การพลาดโอกาสตำแหน่งนางงามจักรวาลของน้องน้ำตาลนะครับนางงามของไทยนะครับ คิดว่าคิดอย่างไรแล้วก็คิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
โอ้โหนี่ ผมเพิ่งรู้ <laughs> ผมเนี่ยกลายเป็น กูรูนะครับด้านการประกวดความงาม
ครับ
Miss Universe นะครับแต่ผมคิดว่ามันก็มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นด้านการเมืองอยู่พอสมควร
อืม อืม
เพราะว่าคำถามที่ออกมาอย่างที่เราทราบกันอยู่นี่นะครับ มันก็สะท้อนถึงมันสะท้อนหลายอย่างนะสะท้อนถึงสภาพการเมืองของไทยในปัจจุบันนะครับสะท้อนถึง มุมมองหรือวิสัยทัศน์นะครับของตัวผู้แทนของไทยเองนะครับก็คือน้องน้ำตาลด้วยแล้วก็รวมไปถึง
อืม
มุมมองของกลุ่มที่ปรึกษานะครับผมก็ไม่รู้จะเรียกว่ากลุ่มอะไรที่ปรึกษาหรือว่ากลุ่มที่เป็นผู้เทรนนะครับฝึกน้อง
อืม
การเตรียมพร้อมเรื่องเกี่ยวกับการตอบคำถามพวกนี้ผมก็มันมีปัญหาทั้งหมดมันมีปัญหาในแง่ของความคิดนะครับในแง่ของการมองประเทศไทยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าในของการเห็นประเทศไทยในประชาคมระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับความการต้องการได้รับความยอมรับเนี่ย จากประชาคมระหว่างประเทศ ต่อสถานะของประเทศไทยผมคิดว่ามันวนเวียนอยู่เรื่องนี้ทั้งหมดปัญหาหลักเนี่ยผมคิดว่าน้องน้ำตาลเนี่ย ผมเชื่อว่าจริงๆผมเชียร์น้ำตาลตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วผมคิดว่าน้ำตาลเนี่ยก็เป็นตัวแทนผู้หญิงของ ตัวแทนผู้หญิงไทยเนี่ยที่สวยมากๆนะฮะผมไม่ขอไม่ลงไปรายละเอียดแล้วกันว่าไทยแท้หรือไม่อะไรยังไงความสวยก็คือความสวยนะครับมันก็ไม่จำเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ความเป็นไทยเนี่ยแท้ต้องมีลักษณะอย่างนี้ครับบางปีเนี่ยแทนของประเทศฝรั่งเนี่ยยังเอาคนเอเชียมาลงมันก็ไม่จำเป็นต้องสะท้อน ภาพลักษณ์เก่าๆนะครับ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับความงามผมคิดว่าน้องน้ำตาลเนี่ยคงไม่แพ้ใครเลยจริงๆเรื่องความสง่างามนะครับแต่ว่ามันติดอย่างเดียวคือเรื่องคำถามนี่แหละแล้วผมคิดว่าคำถามเองเนี่ยมันแม้มันจะ
อืม
มีคะแนนที่พอๆกับส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายเรื่องเกี่ยวกับชุดต่างๆเนี่ยแต่ว่าคำถามมันก็เป็นตัวตัดสินที่สำคัญเหมือนกันว่าตกลงเขาจะเอานางงามคนไหนแน่แล้วผมคิดว่าน้องน้ำตาลอาจจะพลาดตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับการตอบคำถาม
อืม อืมครับ
เพราะนั้นอันนี้เป็นหลักครับ
ครับการตอบคำถามก็เป็นประเด็นที่ทำให้นำไปสู่การถกเถียงกันมากเหมือนกันนะอาจารย์นะว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างของความเป็นสังคมไทยอยู่ด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะความเป็นสากลกับความเป็นสังคมไทยที่ต้องการจะเก็บรักษาไว้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจารย์มองในประเด็นนี้อย่างไรครับ
ผมพูดไปแล้วนะครับคือตำแหน่งอย่างนี้จริงๆมันจะว่ามันเป็นเรื่องที่ จะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเนี่ยมันก็ไม่ยากซะอย่างนั้นทีเดียวนะครับ
อืม
หมายถึงว่าเราคงไม่ต้องต้องเตรียมตัวต้องรู้ประวัติศาสตร์ของโลกนะครับต้องรู้ความเป็นมาเป็นไปเบื้องลึกเบื้องหนาคือการตอบคำถามประเภทนี้มันตอบแค่ประมาณ 1-3 นาทีเท่านั้น
อืม
นะเอาเรื่องความยาวกันจริงมันไม่ยาวแล้วมันไม่จำเป็นต้องลงลึกขนาดนั้น เพียงแต่ไอ้การที่บางทีพูดไม่ลงลึกพูดในระยะในจำเวลาจำกัดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ง่าย
อืม
นะฮะมันต้องรวบรัดจับใจความให้ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายสักทีเดียว คือจะพูดอะไรสักทีจะพูดอะไรก็ได้มันก็ไม่ใช่นะฮะ
ครับ
เวทีอย่างนี้เนี่ยจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องการแสดงถึงเรียกว่าเป็น cultural identity ก็คือเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรม
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมเนี่ย น้ำตาลทำพอแล้วอ่ะ
อืม
คือในแง่ การเป็นคนไทยในแง่ของการสวมชุดนะครับชุดไทยชุดประจำชาตินะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับชาติอื่นที่ต้องมีcultural identity นะฮะเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมมันจะตัดเฉือนก็คงตรงคำถามนี้แหละที่ผมคิดว่า
อืม
มันไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงขนาดว่าโหเราจะต้อง ยังในแม้แต่ในการตอบคำถามเนี่ยยังต้องคงไว้ซึ่งทางด้านเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมอีกผมคิดว่าสิ่งที่คณะกรรมการต้องการเนี่ยต้องการนางงามจากนางงาม Universe เนี่ยนะฮะที่สามารถที่จะ represent องค์กร ของเขาซึ่งจริงๆแล้วการจัดการประกวดมันก็เป็นองค์กรนะครับ
ครับ
จะต้องเป็นนางงามที่สามารถ represent องค์กรของเขานางงามที่มีความเป็นสากลในจุดหนึ่งนางงามที่มองประเด็นปัญหานะครับประเด็นความคิดอะไรก็ตามที่มันค่อนข้าง broad นะครับที่ค่อนข้างมีความสากลเช่นเดียวกันนะฮะคือไม่ใช่มองแบบแคบๆมองแบบ มองกลับเข้ามาหรือว่า inward looking นะครับหรือว่าการที่จะชูประเด็นชาตินิยมนะฮะเอาตัวหลักเพราะฉะนั้นการที่น้องน้ำตาลเนี่ยตอบว่าบุคผู้นำของโลกเนี่ยที่น้องน้ำตาลชื่นชมเองเนี่ยนะฮะคือใครและเพราะอะไรเนี่ยแล้วก็การที่พูดถึงเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
อืม
ซึ่งมันเหมาะสำหรับบริบทภายในของประเทศของเราถ้าน้องน้ำตาลประกวดในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ธิดาหนองคายธิดาอุบลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะเผลอๆได้คะแนนถล่มทลายแต่เราไปอยู่ในระดับสากลแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราไม่จำเป็นอีกแล้วนะครับที่จะต้องพูดเรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยพูดเรื่องชาตินิยมเมืองไทยมีความเป็นสากลมากกว่านั้นมันเป็นการทดสอบด้วยว่านางงามคนนี้เนี่ยทำการบ้านมาแค่ไหน รู้ประวัติศาสตร์ของโลกมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วผมว่ามันเป็นคำถามที่มัน จริงๆนะมันจะว่าเป็นคำถามที่ง่ายก็ง่ายอ่ะแล้วผมคิดมันฝึกไม่ยากเลยเรื่องนี้น้ำตาลสามารถหยิบใครก็ได้ที่เป็นผู้นำที่ผ่านมาในอดีตหรือในปัจจุบันที่มีบทบาทสำคัญในระดับเวทีระหว่างประเทศ
อืม
และต้องมีคุณประโยชน์ต่อประชาคม
อืม
นะไม่ใช่ว่าเอาผู้นำใครก็มาก็ได้ที่เผลอๆเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ส่งผลประโยชน์ต่อประชาคมโลกมันก็ไม่ใช่มันมีตั้งหลายร้อยคนคือผมคิดว่าการที่น้องน้ำตาลหยิบรัชกาลที่9เนี่ยมันชาตินิยมเกินไปนะฮะมันโฟกัสที่ประเทศไทยเป็นหลัก ผมคิดว่าขาดความเป็นสากลไม่มีใครเถียงนะฮะว่ารัชกาลที่9เนี่ยไม่ใช่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แต่ผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับเวทีสากลแบบนี้
อืมครับครับแต่อย่างน้อยถึงแม้ว่าพลาดโอกาสในเรื่องของการจะได้นางงามจักรวาลแต่อย่างน้อยก็ มีโอกาสที่จะนั่งอยู่ในหัวใจของคนไทยอันนี้คือสิ่งที่น้องน้ำตาลให้สัมภาษณ์สื่อหลังจากที่พลาดตำแหน่งนี้อันนี้เห็นด้วยไหมครับ
ก็โอเคนะผมคิดว่า achievement หรือความสำเร็จเนี่ยนะครับได้เป็นอันดับ 6 ใช่ไหมฮะถ้าผมไม่ผิดเนี่ย
อืม
ว่ามันก็ดีมากๆแล้วคิดจากจำนวนการสมัครการประกวดที่มันมี100 กว่าคนเนี่ยได้อันดับ 6 แหมมันอันนี้มันน่าชื่นชมมากๆมันก็เสียดายอ่ะผมคิดว่า ถ้าตอบคำถามที่มันกระชับกว่านี้นะฮะแล้วอันนี้ไม่ใช่ความเห็นของผมคนเดียวด้วยนะครับมันเป็นความเห็นแม้แต่ชนระหว่างประเทศเนี่ยซึ่งมันมีบทความออกมาแล้วแล้วออกบทความหลักออกมารวดเร็วมากนะครับผมเองก็เพิ่งแชร์ใน
อืม อืม
Facebook มันเป็นบทความที่เขียนถึงเรื่องเกี่ยวกับการตอบคำถามของนางงามในชุดสุดท้ายเนี่ยที่เป็นคำตอบการตอบคำถามที่แย่ที่สุดเนี่ยประเทศไทยก็ติดหนึ่งในนั้น
อืม
นะเขายังพูดว่าการตอบคำถามของน้องน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ไม่น่าแปลกใจคือเหมือนกับแม้แต่กองประกวดเองก็รู้แล้วอะนะฮะว่าคนไทยจะตอบอะไรหนีไม่พ้นนะฮะเรื่องเกี่ยวกับธีมของเจ้าธีมของความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ไทยซึ่งมันไม่
อืม
work อะนะครับ
อืม
แล้วน้องน้ำตาลเนี่ยคือมันเป็นธีมที่ผมคิดว่ามันพลาดมาตลอดมันคือ ชุดเนี่ยก็เป็นชุดของ ราชินีใช่ไหมครับ
อืม
เป็น replica มาจากชุดที่ สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยเคยใส่มาก่อนแม้แต่ตอนการตอบคำถามเองเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเชิดชูสถาบันกษัตริย์เนี่ยผมคิดว่า จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ cultural identity หรือว่าเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมของไทยจริงๆเนี่ยมันมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถที่ showcase กับ องค์กรผู้จัดได้กับเวทีการประกวดได้ระหว่างประเทศแบบนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดกับสถาบันกษัตริย์ เสมอไปนะฮะมันมีอะไรที่เราต้องทำได้หลายอย่างยกอย่างเช่นอย่างของพม่าเนี่ยที่ได้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยตอนแรกผมเห็นผมก็ขำนะ
อืม อืม
ฮะมาแล้วเป็นหนังเหมือนกับ มีจอโทรทัศน์อยู่ข้างหลังเนี่ยหนักมากเลยเขาบอก40กิโลหรือไงเนี่ยนะฮะแล้วมีการเปิดฉากแต่สรุปมันเป็นการแสดงถึงการแสดง ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์นะครับ มันเป็น cultural identity ที่มัน unique มากๆนะแล้วมันไม่ได้ไปผูกขาดกับสถาบันอะไรสถาบันหนึ่งของพม่าด้วยซ้ำนะเราอาจจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าการสร้างความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ทางด้านเกี่ยวกับการแสดงออกทางด้านวัฒนธรรมในเวทีการประกวดสากลแบบนี้เนี่ยควรจะมีอะไรอย่างอื่นไหมนอกเหนือไปจากการผูกขาดอยู่กับสถาบันกษัตริย์อย่างเดียว
มีคนสงสัยเหมือนกันฮะอาจารย์ว่าจริงๆความเป็นสากลของในหลวงรัชกาลที่9ก็มีไหมฮะคือคนไทยจำนวนไม่น้อยในเมื่อยอมรับว่า คิงของเราคือ King of the King ก็คือ <coughs> เป็นกษัตริย์อะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะ ระดับโลกอะไรด้วยเนี่ยแต่ว่าพอพูดถึงประเด็นกษัตริย์ไทยเนี่ยทำไมไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในใจของคนในระดับโลกได้มากเพราะว่าอย่างกรณีการตอบคำถามอันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้คนในระดับโลกรู้สึกอะไรได้มากมายเท่ากับคนไทยรู้สึก
ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยคือผมอย่างที่บอกผมไม่แปลกใจแล้วก็ไม่ได้เถียงเลยนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ยทรงทำอะไรไว้มากมายแต่ว่ามันถึงจุดที่ ประชาคมโลกเนี่ยทุกคนเนี่ยรู้จัก
อืม
ยอมรับ พร้อมๆกันหรือเปล่าคือมันเมื่อเทียบกับผู้นำคนอื่นๆอย่างเงี้ยสมมติถ้าเราจะพูดถึงเรื่องเนลสันแมนเดลา
อืม อืม
อันนี้เกือบจะคือใครไม่รู้จักเนลสันแมนเดลาเนี่ยผมว่าแปลกละ
ครับ
นะครับหรือว่าใครไม่รู้จัก มหาตมะคานธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแม้แต่แม่ชีเทเรซาอะไรพวกเนี้ยคือมันมี
อืม อืม
figure อื่นๆเนี่ยซึ่งมันได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงในระดับโลกแล้วคุณประโยชน์ที่ทำให้กับองค์การให้กับเวทีระหว่างประเทศเนี่ยมันมากคือในหลวงทำเยอะแต่ว่าทำสำหรับประเทศไทย
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะมันมากเลยที่จะ
ครับ
สร้างผลกระทบต่อประเทศอื่นๆนะครับและอย่างหนึ่งผมคิดว่ามันกลับสู่ประเด็นเรื่องชาติ
อืม
คือเขาก็อยากได้นางงามที่มันมีความสากลจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าพอถึงเวทีประเภทอย่างนี้แล้วเนี่ยก็อวยประเทศตัวเองยกประเทศตัวเองขึ้นมาอย่างเดียวผมคิดว่ามันก็คงต้องมีความแฟร์ต้องมีความ ใจกว้างนิดนึงนะครับคนที่จะต้องรับตำแหน่งอย่างนั้นเพราะอย่าลืมว่าภารกิจของMiss Universe เนี่ยในสุดแล้วมันไม่ใช่เป็นภารกิจที่กลับมาสู่ประเทศไทยอย่างเดียวนะ
อืม
ในปีถัดต่อไปเนี่ย Miss Universe เนี่ยที่ได้แล้วเนี่ยนางงามจักรวาลยังต้องทำภารกิจอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่เป็น contribution ต่อโลกอย่างแท้จริงไม่ใช่เพื่อต่อประเทศไทยอย่างเดียว
อืม
แล้วมันก็สะท้อนว่าการที่เราผูกขาดกับเรื่องเกี่ยวกับชาตินิยมแล้วผมว่ามันผิดคอนเซ็ปต์อะบอกตรงการประกวดแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งโอเคมันต้องแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเอาความงามอันนั้นเนี่ยถูกดัดแปลงไปสู่การสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมโลกอย่างไรในช่วงปีนึงครับภาระอันนี้เนี่ยซึ่งมันต้องการความเป็นสากลในจุดหนึ่งเช่นเดียวกัน
อืม อืมครับครับอาจารย์คิดว่า เวที นางงามจักรวาลเนี่ยแน่นอนมีประเด็นการเมืองมีเรื่องของการเมืองสอดแทรกอยู่ไหมครับในมิติไหนอย่างไร
แน่นอนฮะมันต้องเป็นการเมืองอยู่แล้วคือ in a way เนี่ยผมก็หนักใจแทนน้องน้ำตาลนะคือ
อืม
พูดทั้งพูดก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะนะโอเค
อืม
เผลอๆกำลังโดนผมอยู่ด้วยเขาผมกำลังวิจารณ์น้องน้ำตาลอยู่แต่ว่าผมบอกขอบอกตรงว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่อง personal มากๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมเนี่ยวิจารณ์น้องน้ำตาลเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ผมเข้าใจความลำบากของน้ำตาลเช่นเดียวกัน
อืม
คือมัน จุดนั้นแหละมันไม่มีได้กับได้อ่ะนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ได้ก็ไม่ได้กับเสียหรือไม่ก็เสียกับเสียอย่างเดียวเลยด้วยซ้ำ
อืม
คิดดูถ้าน้องตาลไม่ตอบเรื่องรัชกาลที่9เนี่ยก็ถูกด่าอีก
อืม
นะฮะตอบเรื่องรัชกาลที่9แล้วได้ตำแหน่ง Miss Universe อันนี้อาจจะได้ไป ตอบเรื่องรัชกาลที่9แล้วตกรอบเราก็กำลังวิจารณ์กันอยู่
อืม
ไม่ตอบเรื่องว่าเป็นรัชกาลที่9แล้ว ตกรอบนี่ยิ่งไปกันใหญ่
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้ยิ่งถูกกันนะคนหนักๆเห็นไหมเพราะว่าเนี่ยคนนี้เนี่ยเผลอๆถูกพูดไปถึงเรื่องถูกล้มเจ้าเลยด้วยซ้ำคือผมคิดว่าการเมืองไทยมันเป็นน้ำที่มันล้นแก้วแล้วอะนะฮะคือทุกอย่างเนี่ยมันต้องถูกอธิบายโดยผ่านมุมมองของความรักเจ้าราชานิยมเป็นหลักอะไรก็ตามที่มันนอกเหนือจากอันนี้ไปแล้วเนี่ยมันผิดทั้งหมดมันไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมมันไม่ใช่
อืม อืม
คือการว่าสังคมไทยมันไปผูกขาดกับสถาบันสถาบันเดียวหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยต้องเป็นสถาบันกษัตริย์มันเป็นไปไม่ได้
อืม
แม้แต่ประกวดแบบนี้เนี่ยก็เอาการเมืองมาเกี่ยวข้องต้องเอาเรื่องเกี่ยวความรักเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องมันตลกอ่ะ
อืมครับ
นะฮะ
ฮะ
มันแล้วมันจริงๆมันก็ไม่ใช่เพิ่งเกิดหรอกเอาก็จริงๆแล้วมันเกิดมานานในเวทีอื่นไม่ว่าจะเป็นเวทีการแข่งขันกีฬาต่างๆนะฮะ
อืม อืม
นักมวยชกได้แล้วรับชนะแล้วเนี่ยต้องชูรูปในหลวงนะครับเผลอๆเนี่ยรางวัลเนี่ยต้องมอบให้ในหลวงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า มันก็แสดงความรักเจ้าในจุดนึงแต่ว่า พอมันเป็นการเมืองอย่างนี้แล้วมันก็ลงเอยอย่างเงี้ยมันลงเอยโดยการที่ถูกโจมตีนะครับน้ำตาลตอนนี้ก็ถูกโจมตีอยู่นะแล้วก็
ครับ อืม
แล้วมันบางทีมัน nasty มากๆอ่ะ
อืม
มันแย่เหมือนกัน
ครับ ครับอาจารย์ครับเวลาสังคมไทยหรือคนไทยเวลาจะออกไปแข่งขันในระดับสากลเนี่ยทำอย่างไรถึงจะไม่ต้องไปติดอยู่กับไอ้ความเป็นชาตินิยมบางอย่างเพื่อที่จะให้เข้าไปสู่ ความสำเร็จในความเป็นสากลได้ แล้วก็เป็นที่ยอมรับคือคนไทยเองก็ยอมรับได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึงความเป็นชาตินิยมของความเป็นไทย แต่ว่าอยู่ในความเป็นสากลเนี่ย มันจะต้องแก้ตรงไหนครับให้สังคมยอมรับว่านี่คือการทำหน้าที่ในระดับสากลไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือคิดอย่างที่หรือพูดอย่างที่คนไทยในเมืองไทยพูดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ประเด็นแรกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งด้านการเมืองของไทย นะฮะซึ่งมันยังคาราคาซังอยู่
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าความขัดแย้งทางด้านการเมืองไทยมันไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยนะฮะหาทางออกให้มันเนี่ยtoo bad อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะที่เราออกไปมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกเนี่ยมันยังถูกเอามาผูกกับความขัดแย้งทางด้านการเมืองภายในแล้วมันก็หนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับความประเด็นเรื่องความจงรักภักดีนะครับที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแม้แต่การที่ผมสอนหนังสืออยู่ต่างประเทศก็ตามเนี่ยผมก็ยังถูกวิจารณ์บ่อยๆว่า
อืม อืม
ผมเนี่ยนะฮะวิจารณ์สถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่รักเจ้านู่นนี่นั่นเป็นอาจารย์ในต่างประเทศแล้วทำไมถึงทำตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มองถึงว่าผมมาอยู่ในอีกบริบทหนึ่งแล้วผมไม่ได้อยู่ในบริบทประเทศไทยอีกแล้วนะฮะผมก็ในทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการประเด็นแรกเนี่ยคือมันถูกขาดกับการเมือง
อืม อืม ใช่ครับ อืม อืม
ความขัดแย้งด้านภายในประเทศแล้วความขัดแย้งด้านภายในประเทศเนี่ยมันมีสถาบันกษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
นะครับเราพูดหลายครั้งแล้วเช่นเดียวกันว่ามันไปอยู่ในจุดที่ผมเสียใจมากๆคือถ้าคุณเนี่ยไม่สนับสนุนสถาบันกษัตริย์คุณกลายเป็นศัตรูไปเลย
อืม
มันไม่มีทางสายกลาง
อืม
นะครับเช่นเดียวกันเนี่ยอย่างกรณีของน้ำตาลเนี่ยนะฮะคือ ความคิดแบบนี้เลยทำให้น้ำตาลถามแบบนี้ทำให้น้ำตาลไม่มีช้อยอื่นในการที่จะไปตอบที่ไม่ใช่ในหลวง
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็แย่ว่าประเด็นแรกเนี่ยคือถ้าจะแก้ไขเนี่ยว่าจะทำให้ไทยมันมีความสากลอย่างไรเดินออกจากสถาบันกษัตริย์ได้ไหมและมีความเป็นสากลมากขึ้นต้องแก้ไขปัญหาด้านการเมืองก่อน
อืม
ประเด็นที่สองเรื่องเกี่ยวกับความ การที่คนไทยมองตัวเอง การที่คนไทยเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศชาติการที่เรายังมีชาตินิยมเนี่ยที่เอามาใช้ประโยชน์บ่อยประโยชน์ทั้งทางด้านการเมืองเองทั้งทางด้านสังคมเองในการ identify ตัวเองว่าเราเองเนี่ยก็เป็นหน่วยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีความสำคัญไม่น้อยในต่างประเทศนะฮะไอ้ ความรู้สึกชาตินิยมเนี่ยมันเกิดมานานแล้วมันถูกบ่มเพาะนะครับตั้งแต่เรายังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชนนะฮะจนถึงเราโตขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะแก้ไขปัญหานะฮะ
อืม
เรื่องลดทอนความเป็นชาตินิยมนะเราจะมีความภูมิใจมากเลยออกไปแข่งขันประเทศอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเรายังต้องตอกย้ำเรื่องเกี่ยวกับไอ้ความเป็นเอกลักษณ์ของเราไม่ว่าจะเอกลักษณ์ด้านไหนก็ตามเรามักส่วนใหญ่มักจะภูมิใจแต่ผมว่าประเทศบางประเทศอื่นๆมันก้าวข้ามไปแล้วอะนะครับประเทศในตะวันตกนะครับประเทศนี้เป็นสมาชิกของ
อืม อืม
EU เนี่ยประเทศเหล่านี้ในบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นประเทศ ปัจเจกบุคคลแล้วนะฮะเช่น
อืม
มองตัวเองว่าเป็นสวีเดนเป็นฟินแลนด์เขามองตัวเองว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรป
อืมครับอาจารย์
แล้วความต่างเนี่ยมันก็สะท้อนเรื่องเกี่ยวกับมุมมองของความเป็น ยุโรปเนี่ยแทนที่จะลงลึกไปเรื่องเกี่ยวกับการเป็นมุมมองของแต่ละประเทศนั้นนะ
อืม อืมครับกรณีของน้องน้ำตาลเนี่ยก็ถูกมองเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นเหมือนกับว่านี่คือภาพสะท้อนของเยาวชนไทยด้วยเหมือนกันที่ไม่ได้มองแบบสากลไม่ได้มองแบบกว้างไม่ได้มองโลกอย่างมุม global อย่างที่ว่าแต่ว่าเป็นมุมแบบในส่วนของความเป็นประเทศอยู่ แล้วก็ความคิดในเชิงแบบนี้อาจจะยังอยู่ยังแคบอยู่ในการมองสังคมในการมองโลกอันนี้ต้องแก้ตรงไหนฮะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นหรืออาจารย์มองว่านี่คือปัญหาของเยาวชนไทยหรือเปล่าถ้ามองจากภาพที่มาหรือว่ากับน้องน้ำตาล
ก็อันนี้ก็กลับไปสู่คำถามที่ผมตอบไปแล้วนะฮะว่ามันมี2ประเด็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งทางด้านการเมืองอันนี้เนี่ย
อืม
เยาวชนอาจจะ เข้าไปมีส่วนร่วมลำบากหรืออาจจะมีส่วนร่วมไม่ได้อีกอันนึงคือเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการบ่มเพาะนะฮะ
อืม อืม
ความเป็นชาตินิยม vis-a-vis หรือ versus ความเป็นสากลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไอการบ่มเพาะมันต้องมาจากการศึกษาแต่ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องยากที่เราจะออกจากระบบการศึกษาของไทยซึ่งมันมีความเป็นอนุรักษ์นิยมมากๆมันมีความเป็นไทยมากๆมันมีความ
อืม ครับ
เหยียดชาติเหยียดผิว
อืม
นะฮะประวัติศาสตร์ที่มันถูกเขียนแบบ เข้าข้างตัวเองนะครับด่าทอเพื่อนบ้านทั้งหมดเนี่ยใครทั้งหมดนี้มันเป็นส่วนสร้างผลกระทบโดยตรงนะครับต่อมุมมองของเราแล้วมันก็สะท้อนในสิ่งที่น้ำตาลคิดน้ำตาลพูดคือสำหรับน้ำตาลเนี่ยในหลวงเนี่ยเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้
อืม อืม
มันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่แต่ไม่ใช่เป็นผู้ยิ่งใหญ่คนเดียว
อืม
การที่พูดว่า King of Kings เนี่ยผมไม่รู้นะจะสรุปว่าพูดหรือเปล่านะไอ้ King of Kings เนี่ยมันฟังดูดีฟังดูเหมาะสมสำหรับประเทศไทยที่ยกยอกษัตริย์ตัวเองแต่ประเทศอื่นที่เขามีโมนาคีประเทศอื่นที่เขามีสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะ
อืม อืม
อาจจะโกรธด้วยซ้ำเพราะว่า King of Kings เนี่ยก็คือเขาก็มีสถาบันกษัตริย์ของเขาแต่สถาบันกษัตริย์เขาเนี่ยต่ำกว่าสถาบันกษัตริย์เรา
อืม
เขาไม่มองอย่างนั้นนี่
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมอันนี้มันถูกไอการบ่มเพาะการไอเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยมันถูกฟีดเข้าไปในระบบความคิดของเราเนี่ยยากจะแก้นอกจากจะต้องการศึกษาตั้งแต่
อืม อืม
อันซึ่งอันนี้ก็ต้องทำโดยการผ่านกระบวนการของรัฐ
อืม
แต่ผมดีใจอยู่ข้อ คือเรื่องน้ำตาลเนี่ยโผล่มาในยุคของที่โซเชียลมีเดียเนี่ยมันกำลังฮอตมากๆมันเลยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างตรงไปตรงมา มีการแลกเปลี่ยนความเห็นกันผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ มันทำให้มันมีช่องทางที่จะ คนที่มันไม่เห็นด้วยเนี่ยได้แสดงออก แล้วคนอื่นๆเนี่ยที่ยังนั่งอยู่บนรั้วเนี่ยที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เนี่ยนะฮะก็สามารถมองเห็นข้อมูลทั้งสองด้านเช่นเดียวกัน นะครับ เช่นด้านที่คิดว่าควรจะต้องตอบแบบอวยในหลวงนะครับ ถูกต้องแล้วกับอีกด้านที่ว่ามันไม่ใช่อ่ะก็ซึ่งเป็นด้านที่ผมกำลัง represent อยู่
อืม
ว่าจริงๆมันไม่มีความเป็นสากลเลย ผมไม่ได้บอกเลยว่าสิ่งที่น้ำตาลตอบเป็นข้อมูลที่บิดเบือน ผมไม่ได้ตอบอย่างนั้นเลย ไม่ได้พูดอย่างนั้นด้วย
ครับ
แต่มันไม่ได้สะท้อนถึงความเป็นสากล แล้วมันในคำตอบของการสะท้อนความเป็นสากลมันตอบอะไรได้หลายอย่าง
อืม
นอกเหนือไปจากการ พูดถึงผู้นำของประเทศตัวเอง
อืม